ไอ้เหี้ยแม่งกว่าจะสู้ได้ต้อง EP 2 เลยเหรอ อยู่ไหนวะ มึงออกมาดิ มึงออกมาดิ มึงออกมา มึงแน่จริงไม่ใช่เหรอ แน่จริงก็ออกมาดิ แน่จริงไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยก็ตีกูอยู่ได้ สัตว์ตีหาพ่อมึงไม่ดูเลยเนาะ ใครมาเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงดูหน่อย มึงดูหน่อย ไอ้เหี้ย ใครมา มึงดูหน่อยดิ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ไอ้เหี้ย ออกมา ออกมา กูบอกให้ออกมา ไอ้เหี้ย ออกมาดิ อยู่ไหน ออกมา ไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงออกมาดิ ไอ้ขี้ขลาด มึงออกมานี่ ไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด ตาย มึงตาย ไอ้ขี้ขลาด มึงตาย ไอ้ขี้ขลาด อยู่นิ่งๆ ดิ ไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงจะหลบหาพ่อมึง ไอ้ขี้ขลาด มึงมานี่ ไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด กูจะตายไม่ได้ ไอ้ขี้ขลาด มึงขี้ขลาดเกินไป มันจะจบไม่ได้ มันจะจบไม่ได้ ถ้ากูไม่ได้ฆ่ามึง ไอ้เหี้ย มันจะจบไม่ได้ เฮ้ย มึงอยากให้กูต่อ EP 3 มึงจะให้กูต่อเหรอ กูไม่มีวันต่อหรอกนะ เฮ้ย มึงไม่เกี่ยว มึงไม่มีบท อย่ามายุ่งดิ ขอบคุณมากลูกพี่ บุญคุณนี้ผมจะไม่มีวันลืมเลย มานี่ดิ ไปไหนวะ ใครมันตีกูวะ ไอ้เหี้ย ตีอยู่นั่นแหละ ไอ้สัตว์ มึงตีอยู่นั่นแหละ เอ้ย มึงจะตีหาพ่อมึง ไปไกลๆ ดิ ไปไกลๆ ลูกพี่กู ทำลูกพี่กู มึงทำลูกพี่กู มึงมานี่ดิ ขี้ขลาด มึงมานี่ ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงออกมา ไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงไอ้ขี้ขลาด มึงก็แค่ไอ้พวกขี้ขลาด ออกมา มึงออกมาดิพวกขี้ขลาด มึงออกมาดิพวกขี้ขลาด มึงออกมาดิขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงออกมาดิขี้ขลาด มึงออกมาไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงออกมาไอ้ขี้ขลาด ออกมาเถอะนะไอ้ขี้ขลาด กูไม่กลัวมึงหรอก เป็นห่วงก็แค่ไอ้พวกกระจอกของมึงนี่แหละ เอามาเลยลูกพี่ ลูกพี่กูไหวอยู่แล้ว ลูกพี่ มึงทำลูกพี่กู เอาไปแดกไอ้เหี้ย บังอาจทำลูกพี่กู อุ้ย โอ้ย กูจะไม่ไหวแล้ว กูจะไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว โอ้ย เหี้ย กูจะไม่ไหวแล้วนะ สัตว์ จะให้กูต่อจริงๆ เหรอวะ EP 3 มันไม่มีหรอก มึงมาจบกับกูเลยดีกว่า มึงมาเดี่ยวๆ กับกูเลยดีกว่า ไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาดเอ้ย ไอ้ขี้ขลาด มึงออกมาดิ ไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงออกมา ไอ้ขี้ขลาด มึงจะไปไหน ไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงออกมา อยู่ไหนวะพี่ ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด มึงทำลูกพี่กู มึงทำลูกพี่พิกลินกู เอาไปแดก ไอ้เหี้ย มึงเอามานี่ดิ นิ่งๆ ดิ เหี้ย มึงกับกูจะไม่มีวันจบเด็ดขาด กูจะตายแล้ว ขอหน่อย ขออยู่นิ่งๆ ก่อน กูจะตายแล้ว โอ๊ย กูจะไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูจะตายแล้ว โอ๊ย กูต้องต่อ EP 3 จริงๆ เหรอ กูจะไม่มีวันต่อ EP 3 เด็ดขาด เรื่องของพวกมึงไอ้พวกโง่ อยู่ไหนวะ ออกมาดิ ไอ้เหี้ย พวกกระจอก เออ กูโดนเกรียน กูไม่รอดแน่เลย สัตว์อยู่ไหนกันวะ ออกมาดิ อยู่ไหนวะ กูจะตายแล้ว ใครมันยิงวะไอ้เหี้ย โอ้ย สัตว์ สนุกกันจังนะพวกมึง ไอ้เหี้ย กูสู้กับวิเทอร์เนี่ย ไอ้เหี้ย ถ้าอันนี้ไม่ถึงนะ ถ้าคนกดไลค์ไม่ถึงนะ ไอ้เหี้ย โอ้ย มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เอ้ย เอ้ย จะตายแล้ว อยู่ไหนกันวะ ออกมาดิ นี่ข่อยต้องต่อ ข่อยไม่มีวันต่อหรอกนะ ออกมาดิ เก๋าเหรอ กูทำอะไรลงไป กูทำอะไรลงไป นี่มันซีรีส์ต่อสู้กับวิเทอร์นี่หว่า มันจะจบง่ายๆ จริงหรือวะ ไอ้เหี้ย ออกมาดิ เอ้ย กูจะตายแล้ว มึงออกมาเถอะ มึงออกมาดิ มึงออกมาดิ กูก็ค้างอยู่เนี่ยเฮ้ย กูจะตายแล้วมึง ปล่อยกูไปเถอะ มึงปล่อยกูไปเถอะพี่ กูตายแล้ว กูไม่รอดแน่ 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 กูคงตายแล้วล่ะพี่ กูตายแล้ว กูไม่อยู่แล้ว ไอ้สัตว์ กูจะตายได้ มึงออกมาดิ มึงบินได้แล้วมึงคิดว่าเจ๋งเหรอ มึงบินได้แล้วคิดว่าเจ๋งเหรอ ออกมาดิ บินได้แล้วคิดว่าเจ๋ง มึงบินได้แล้วคิดว่าเจ๋ง อยู่ไหน ออกมา มึงออกมา มึง ออกมา ไอ้ขี้ขลาด ตัดภาพตอนชนะได้ไหมวะ โอ้ย ขอตัดภาพตอนชนะเถอะ ไอ้เหี้ย กูจะตายแล้ว ทุกคนครับ ผมชนะมาแล้ว เศษเสี้ยวแห่งบัลลังก์มันได้หายไปแล้ว ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้